สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK นำเสนอ TOYOTA VIOS ปี 2010 ให้ท่านรับชมนะคะ สีดำดุดันค่ะทุกท่านติดฟิล์มแล้วตลอดทั้งคันนะคะ จัดทรงลงแม็กมาเรียบร้อยค่ะ พร้อมขับพร้อมใช้ได้เลยค่ะ รถสภาพสวยแบบพร้อมใช้งานนะคะ เจ้าของขายเองโดยตรงค่ะ ในราคาเงินสด 109,000 บาท ราคานี้สนใจสามารถเจรจาต่อรองกันได้นิดหน่อยนะคะ รถ TOYOTA VIOS ปี 2010 1.5 ตัว E เกียร์ออโต้ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ หน้าเดิมหลังเดิมนะคะ ภายในกว้างๆสภาพสวย สมบูรณ์ สะอาด เบาะสีดำไม่มีรอยขาดค่ะ แอร์เย็นฉ่ำ ช่วงล่างดี ภาษีไม่ขาดเช่นกันนะคะ เอกสารมีครบพร้อมโอนค่ะ รถบ้านๆเจ้าของขายเอง รถอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะคะ สวยพร้อมขับพร้อมใช้กันได้เลย สนใจติดต่อสอบถามและนัดดูรถติดต่อผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดหมายไปชมตัวจริงด้วยตนเองค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ